สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ Elite นะฮะ ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสี่พัน กว่าบาทครับ หก ปีหรือว่า เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยไม่ได้บังเดิงนะ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สีขาว สีสันสวยงามนะรถสภาพพร้อมใช้งาน ขับ สอง นะครับ ภายในสวยครับพวงมาลัย Multifunction Cruise Control Airbag เอ บี เอส วิทยุจอกล้องมองถอยหลัง เบาะคู่หน้าปรับปรับไฟฟ้าเบาะหนังสีน้ำตาล ปุ่ม push start Airbag เอ บี เอส เบาะก็สภาพสวยเลยฮะสภาพใหม่กริบไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ คันนี้มีจอเพดานนะครับ ท้ายก็กว้างๆนะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า เบาะ เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะฮะคนเข้าคนของได้สะดวกสบาย เครื่องเล่นจอเนวี่นำทางกล้องมองถอยหลัง สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า